หลังจากถ้าพม่าเลือกตั้งจริงนะ
อืม
เขาต้องรู้ ท่าทีของของทัพพม่า
อืม
เขาตีกองทัพพม่าทั้ง
อืม
ในสหภาพพม่าเนี่ยเขา เขาจะ ทำวิธีไหนแก้ไขปัญหา
อืม ครับ
เขาจะเอา วิธีทหารแก้ปัญหาหรือเปล่า
อืม
เขาวิธีการเมืองแก้ปัญหาหรือเปล่าเขาต้องดูท่าทีเขา
อืม ครับ
ถ้าเขาเอาการเมืองแก้ปัญหา เอาวิธีการเมืองแก้ปัญหาเพราะว่าการสู้รบเลยน้อยลง
อืม อืม
การสูญเสียก็น้อยลง
อืม
ถ้าเอาการทหาร แก้ปัญหา
อืม
ปัญหาก็ จะบานปลายมากขึ้น
อืม
ยิ่ง เหมือนกลุ่มยืดยืน มีอยู่สิบเจ็ดกลุ่ม
อืม
ถ้าสู้รบกันขึ้นมาก็ ยืดยืนเกิดมายี่สิบปี
อืม
หันหน้ากันคุยกันได้สิ เกิดไปทะเลาะกันขึ้นมา
ครับ
ทะเลาะกันขึ้นมาเกิดมาคุยกันขึ้นก็ลำบากแล้ว
อืม
ต่างคนก็ต่างไม่เชื่อใจแล้วนี่
ครับ
ผมอยู่กับคุณนะยี่สิบกว่าปีคุณยังทำผมได้ขนาดนี้
อืม
ผม เชื่อคุณได้ยังไงล่ะ
อืม
เนี่ย ถ้าเอาวิธีแก้ปัญหาเอาทหาร
อืม
แก้ปัญหา
ครับ
ผมว่ายิ่งเห็นวุ่นวายไปขึ้น
อืม
สูญเสียไปขึ้น
ครับ
กองทัพพม่า กลายเป็น เป็น เป็นคนร้ายไปอ่ะ
จนถึงขณะนี้มันมี มันมีแนวโน้มมันมีอะไรให้เห็นหรือยังครับว่ามันจะมีการสู้รบเกิดขึ้น มีการเคลื่อนพลมีการเคลื่อนไหวอะไรบ้างยังไงบ้าง
นี่แหละครับตอนนี้เขากำลังตกลงกันยังไม่ได้แหละกลุ่มยืนยิงเหมือนว่า
อืม อืม
เมืองลาเหมือนปางซางเหมือนแอเสเนอเหมือนกะคิน
อืม
เหมือนมอน
อืม ครับ
ตอนนี้ เขาตกลงกันนั้นยังไม่ได้
อืม
อันนี้ต้องรู้ท่าที่ตัวนี้
อืม
ถ้าเขาตกลงกันได้เป็นเป็นแบบหนึ่ง
อืม
นะถ้าเขาตกลงมันกันไม่ได้ก็
อืม
ถ้าตกลงกันได้ก็หมายความว่าเออเกเรกันวิธีการเมืองแล้ว
อืม อืม อืม
ถ้าตกลงกันไม่แล้วเกเรกันวิธีการทหารแล้ว หลีกเลี่ยงไปแล้วเราการสู้รบต้องเกิด
อืม
นี่แหละครับ เพราะว่ากลุ่มของเรามีนโยบายชัดเจนอยู่แล้ว
อืม
นโยบายของเราก็ อย่างไรก็ให้เขาไล่ฉุนปกครองของตัวเอง
อืม
ของรัฐฉาน
ครับ
อันนี้เป็นไม่ชัดเจนอยู่แล้ว
อืม
วิธีแก้ปัญหา ก็เราก็ยื่นมือ แก้ปัญหาทางการเมือง
อืม
ไม่อยากแก้ปัญหาการนั้นคือการทหารการสู้รบกัน
ฮะ
ถ้าแก้ปัญหาการสู้รบกันขึ้นมา พม่าก็ไม่ไล่อะไร
อืม
เราก็ไม่ไล่อะไร ที่สูญเสียเพราะอะไรประชาชน
อืม
และทหารที่ไม่รู้อันหน่อยเนี่ย
อืม
ที่สูญเสีย วิธีทหารเนี่ยผมหลีกเลี่ยงได้เท่าไหร่ผมหลีกเลี่ยงเท่านั้น
อืม
ผมที่ผมสร้างกองกำลังเข้มแข็งเข้มแข็งขึ้นมานี่
อืม
ไม่ใช่ว่าผม สร้าง
อืม
ให้เข้มแข็งหรอก
อืม
ไปโจมตีพม่า
อืม
ผมสร้างกำลังของผมขึ้นมาเนี่ย
อืม
ป้องกันประชาชน
อืม
อย่าให้พม่ามา
อืม
รุกรานประชาธิปไตยของเรา
อืม
แค่นั้น
ครับ
ป้องกันประชาชน อ่าจริงๆอ่ะประเทศ ปัญปัญหาในประเทศเนี่ยอยากให้เกี่ยวกับทางการเมือง
อืม
อันนี้ผมเรียกร้องมาตลอดเลย
อืม
พม่าอย่างไงก็มาตรวจหน้ากับผมมาเจรจากันเลย
ครับ
มาคุยกันเลย
อืม
ผมว่าตอนนี้สมัยนี้ในโลกเนี่ย มันนั่งคุยกันนะมันอย่างไงก็มันต้องคุยไล่อยู่แล้วอ่ะ
อืม
ผมว่ามันดีกว่า
อืม
ไม่ใช่วิธีการรบกันแล้วอ่ะสมัยนี้เพียงแต่ว่าวิธีการรบกันไม่ใช่แล้วเพราะอะไรคุณตั้งกองกำลังเข้มแข็งขึ้นมาเกณฑ์ทหารทุกวันทุกวันอ่ะเพราะเขาต้องป้องกันประเทศของเรา
อืม ใช่
ต้องป้องกันประชาชนของเรา
อืม
เพราะเรามีทหารอยู่คุณยังไม่มาเจรจากับผมอ่ะ
อืม
เมื่อผมไม่มีทหารยิ่งไปใหญ่แล้ว <laughs> นะครับ